YouTubeChannel 101 สอนการใส่ Swift Code ธนาคารประเทศไทยบนคอมพิวเตอร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใส่ Swift Code นะครับ บน PC ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะฮะสอนวิดีโอนะครับมากมายนะครับหลายซีรีส์เลยนะครับโอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ Google AdSense แบบนี้ได้เลยนะครับ เงื่อนไขในการใส่ Swift Code นะครับ คือ เราต้องมียอดเงินนะครับที่อยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับ ให้เกิน 10 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใส่ Swift Code ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็การผ่านกฎของ YouTube ก็คือ 1,000 Subscribe นะครับ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนวิธีการใส่นะครับไม่ยากนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปกดคำว่าการชำระเงินนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายนะฮะ เมื่อกดมาแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้าต่างเมนูการตั้งค่าการชำระเงินนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตรงคำว่าช่องทางนะครับ รับการชำระเงินของคุณนะครับ ตรงนี้ให้เรากดคำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มวิธีการชำระเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่นะครับ ชื่อในธนาคารตรงนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ชื่อเพื่อนๆนะครับ สะกดให้ถูกนะครับ ส่วนชื่อธนาคารนะครับ Swift Code เลขบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ผมจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับ Swift Code แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ สามารถ Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกไปได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ